ได้ปะได้ คิดถูกคิดผิดที่มายังสวัสดีทุกคนด้วยค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Filmmomori ค่ะ ก็คลิปในวันนี้เรียกว่า vlog ได้หรือเปล่า ไม่รู้ ก็คือ ก็คือว่าฟีล์มจะไปค้างบ้านเพื่อนนะคะ สามวันสองคืน ตอนแรก สี่วันสามคืน แต่รู้สึกว่ามันเยอะไปก็เลย สามวันสองคืน ที่ไปเนี่ย ไปบ้านเพื่อนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ไป ไปเมาส์อะไรเงี้ยค่ะ เวลาฟีล์มไปบ้านเพื่อนทีไรอะ ไปค้างก่อนที่เราจะไปเที่ยวไหนๆกันอะ ฟีล์มชอบมากเลย ชอบเวลาที่เราแบบนั่งคุยกัน ทั้งที่ส่วนใหญ่ก็นี่เป็นคนเริ่ม เพราะว่านี่พูดมากไง คิดเรื่องไวมาก นั่นแหละ อนาคตเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันอะ เพราะว่าต่างแยกย้ายแล้ว ต่างไปเจอสังคมใหม่ ก็ไม่รู้ว่าอีกเมื่อไหร่ก็จะได้เจอกัน ก็ อืม ไปตอนนี้เลย ไปฮีลใจตัวเองค่ะทุกคน ความผิดหวังอะไรเงี้ย อืม ก็ ก็รู้สึกลึกๆนะว่าแบบ เอ้ย อาจจะเห็นฉากดราม่าน้ำตาไหล แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไหลหรือเปล่าเธอเลี่ยนไง
เออเลย
นี่ค่ะ ในที่สุด เราก็จะได้กินกันแล้ว <sighs> หามายาวนานมาก รอมาสองกล่องเลย ด้วยได้ไหมล่ะ ไง
อืมลิปสติก
<laughs>
อร่อยดี
งามยามบ่ามา เดินไปเองไหมล่ะ ไม่ใช่แอมซิ่งกระบะมา
บ้านั่นแอลแม่เลย
<laughs>
ไม่ใช่ไวไฟแอล
เออ อ้าว
ก็บอกว่านั่นแอลมาเถอะ
If you want to sit down to be like that, my mama saw it and oh my god dang. Okay, I'll show you one in my bag.
จะบอกทุกคนว่าตอนนี้เราอยู่กับคนเมาสองคนค่ะ แล้วมีเราคนเดียวที่ไม่เมาอะ เราเรากินไม่ลงจริง มีเราคนเดียวที่ไม่เมา เรากลัวมันไม่ปลอดภัยสำหรับเรา เข้าสู่วันที่สองวันนี้ตอนนี้ก็เวลา บ่ายโมง เอ้ย เที่ยงสิบเก้า เมื่อคืนก็คือกว่าจะหลับหนาสาหัสมาก เมื่อคืนมีเราคนเดียวที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ คนอื่นไปหมดแล้ว กว่าจะหลับ ถ้าหลับจริงๆ คิดว่าตีสามแน่เลย เราผ่านอะไรมาเยอะจริงๆในคืนเดียว เพื่อนมาแล้วเลี้ยงเขาเลี้ยงเตี๋ยว ไม่รู้นะว่าคิดถูกคิดผิดที่มาบ้านเพื่อนฤดูร้อนอะ เพราะมันร้อนมากร้อน โอ้ยยังไม่ได้ปรุงเลย โอเคค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเล่นน้ำสงกรานต์กันนะคะในการปะแป้งนะคะ แบบสงกรานต์ไทยก่อนไหม มาเปีย คลิปนี้พลีชีพสุดๆเลยนะ พอมันหลุดหมดแล้ว <laughs> คิ้วหายไปแล้ว ก็ตอนนี้นะคะเรากำลังพักยกค่ะ รอน้ำเติมให้เต็ม ความแค้นทั้งหมดต้องมาชำระ
น้ำรดน้ำกันให้ชื่นช่ำ
ตอนนี้เรากำลังมาร์กหน้านะคะ คุณหน้าไหมเวลาไม่ใส่แว่น เข้าปากละ พลีชีพมากเลยนะคลิปเนี้ย I like that you get it all at that uh honey 펜 중에 배 내 모습 원해 come on get up that catch my off push up the now it's up I'm right back ต้องการใช้เรื่อง cut back Bring it high tech don't let me tell tell me how you like that like that. พวกเรากินมาม่ากันทุกวันเลยค่ะ คุณพ่อสงสารก็เลยซื้อมาให้ <laughs> เข้าสู่วันที่สาม พวกเราซ้อนสามและซิ่งไปหาจุดมุ่งหมายสูงสุดพวกเรานั่นก็คือ ค่ะ ใช่ค่ะ ร้านน้ำปั่น โอริโอนมสดปั่นของฉัน แล้วก็ต่อด้วยอาหารเช้าของพวกเรา สรุปคำเดียวจบ เพราะว่ามันเลี่ยนมาก
อ่าเอารับแล้วเหรอ
วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนรู้สึกยังไงบ้างชอบมากเลยนะเวลาฟิล์มทำ vlog แล้วก็ได้ถ่ายคลิปไปแบบสถานที่นู้นที่นี้มันรู้สึกแบบรู้สึกดีมากเลย การไปครั้งนี้ก็ได้แบบสมตามที่เราหวังที่เราคิดอะไรกันขนาดนั้น อาจจะเป็นโมเมนต์เล็กๆ เมื่อเราย้อนกลับมาดูอีกครั้งมันก็อืมมีความสุขสนุกสนานกันนะคะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะฟิล์มก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ